ขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แผ่นดินนี้ มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนาน ให้ลูกหลานจดจำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมรดกแผ่นดินนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยรวมทั้งตำนานความเป็นมาเรื่องเล่าที่น่าสนใจแบบเจาะลึกกันเลยทีเดียวกับทางช่อง 8 TCC TV พูดได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนั้นไปเรียนรู้ในเรื่องราวของ จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับเมืองอุตรดิตถ์นั้นนะครับเป็นเมืองเก่าแก่มาแต่ครั้งสมัยสุโขทัยโน่นนะครับเดิมชื่อว่าเมืองบางโพท่าอิฐนะครับเป็นเมืองที่มีความน่าสนใจเป็นเมืองท่าที่น่าสนใจแล้วก็เป็นจังหวัดนะครับที่ในยุคปลายสมัยประมาณสักอยุธยาเนี่ยก็เป็นเมืองที่ก่อร่างสร้างนักรบลือชื่อขึ้นมานั่นก็คือเจ้าพระยาพิชัยดาบหักนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นนักรบที่เก่งกาจเลยทีเดียวนะครับในยุคปลายสมัยอยุธยานะครับแต่เมืองนี้นะครับจะมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจกันมากน้อยเพียงใดติดตามชมพร้อมกันเลยครับเรื่องราวของพระเครื่องเมืองอุตรดิตถ์ครับผมไปชมได้เลยครับ
วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันเหรอครับ โอเคครับ ตลาดนัดจตุจักรใช่ไหมครับเชิญครับ ส่วนคุณพี่จะไปสยามทางด้านนี้เลยครับ วัดอรุณทางด้านนี้ครับ ส่วนคุณพี่
รู้จะรู้ รถไฟฟ้า BTS
ไอบิสทุกที่ตั้งอยู่ใกล้ใจกลางเมือง ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
โรงแรมไอบิสที่ไหนๆก็มาตรฐานเดียวกันทั่วโลก
จอยเป็นทั้งดาราและก็พิธีกรนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องเจอกับแสงแดดอยู่ตลอดเวลา แต่จอยก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะว่าจะมีสกินแคร์ตัวไหนนะคะที่สามารถจะช่วยดูแลผิวเราได้จริง ๆ ค่ะ แต่ตอนนี้มีคำตอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพนี่มีอะไรบ้างคะ
ด้วยมลภาวะด้วยความร้อนอาหารการกินการใช้ชีวิตทุกอย่างคือมีทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้หมดเลย
โอ้โห ปัจจัยเสี่ยงเยอะขนาดนี้เราจะมีวิธีการดูแลผิวของเรายังไงคะให้สวยใสไร้ริ้วรอย
จริงคือหลายคนเนี่ยปล่อยให้ปัญหาเกิดแล้วก็มาแก้ คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่การล้างหน้าดูแลผิวพรรณล้างหน้าให้ถูกขั้นตอนแล้วก็การบำรุงอย่าง eye cream เนี่ยบำรุงเฉพาะใต้ตา ซึ่งตรงนี้ไม่มีต่อมไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบอบบาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบำรุงพิเศษ day cream เนี่ยเป็นการบำรุงแต่ว่าไม่เข้มข้นมากเพราะเป็นกลางวัน แล้วก็มีกันแดด SPF 15 อันนี้ช่วยได้ night อันนี้คือสำคัญมากมีความเข้มข้น เพราะฉะนั้น night cream ต้องบำรุงได้อย่างล้ำลึกจริงๆ
ท้าพิสูจน์กับ MTI ได้ตั้งแต่วันนี้ เพียงแค่ถ่ายภาพก่อนและหลังแต่งหน้า ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ตัวแทน MTI ทั่วประเทศ หรือ MTI โทร 026932480 ค่ะ
จะถ่ายรูปโชว์เพื่อนทั้งทีก็ต้องมีใช้โปรแกรมกันบ้าง ลบสิวปิดหน้ามัน อัพหน้าใสก็ทำได้ทั้งนั้น ตอนเนี้ยไม่จำเป็นแล้ว เพราะทำความสะอาดผิวด้วย Vivid Acne Clear Cleansing Foam โฟมล้างหน้าสำหรับผู้มีปัญหาสิวและผิวมัน ที่มี Tea Tree Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยขจัดสิ่งตกค้างและอุดมไปด้วยวิตามิน B จึงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสไร้สิวและความมัน
ตึดึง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 
จะเอ้ยกล้องวงจรปิดนี่หว่า
เด็กผู้นำด้านกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง ทั้งกล้องมาตรฐาน Regular Camera กล้องโดม Dome Camera กล้องอินฟราเรด Infrared Camera กล้อง Speed Dome Camera และอุปกรณ์กล้องวงจรปิดทุกชนิด Innex ใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูงจากโซนี่ให้ภาพคมชัดระดับ HD แข็งแรง ทนทาน ติดตั้งง่าย ชัดเหมือนดูหนังจากแผ่น DVD ต้อง Innex ติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัท
อุตรดิตถ์ เป็นนามเมืองที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี โปรดเกล้าพระราชทานไว้ เมื่อปีพุทธศักราช 2395 ซึ่งแปลว่า ท่าเรือด้านทิศเหนือของสยามประเทศ อุตรดิตถ์เป็นเมืองเก่าแก่ และมีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บ้านเมืองในอดีตหลายประการ ตลอดจนเป็นที่ตั้งของชุมชนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ได้ปรากฏหลักฐานว่า บริเวณลุ่มแม่น้ำน่าน ที่บ้านบุ่งวังงิ้ว ตำบลป่าเศร้า อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ มีมนุษย์เข้ามาอาศัยอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ได้พบหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือหินขัด เศษภาชนะดินเผา การพบแหล่งโบราณคดีในจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น ส่วนมากมักจะเป็นการพบโดยบังเอิญทั้งสิ้น เช่นการตัดถนนผ่านแหล่งโบราณคดี การหักล้างถางพง รวมถึงการปรับหน้าดินของชาวบ้าน เพื่อทำการเกษตรกรรม ต่อมาในสมัยสุโขทัย ได้มีการตั้งเมืองขึ้นหลายเมือง อาทิเมืองทุ่งยั้ง หรือเวียงเจ้าเงาะ ซึ่งอยู่ในเขตท้องที่อำเภอลับแล เมืองตาชูชก ในเขตท้องที่อำเภอตรอน เมืองสว่างคบุรี ในเขตท้องที่อำเภอเมืองเป็นต้น จากการศึกษาภาพถ่ายทางอากาศพบว่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ยังมีที่ตั้งชุมชนโบราณอีกหลายแห่ง เช่นที่บ้านนายาง ที่บ้านหน้าพระธาตุ อำเภอพิชัย บ้านสองคน อำเภอฟากท่าเป็นต้น ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ได้มีการตั้งเมืองพิชัย ซึ่งเป็นอำเภอพิชัยในปัจจุบัน ลุถึงการรัชสมัยรัตนโกสินทร์ มีการย้ายเมืองพิชัย มาตั้งอยู่ที่แห่งใหม่ ซึ่งเป็นตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ในปัจจุบัน จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่ได้รับการจารึกไว้ในหลักศิลา และหลักฐานทางโบราณคดี โดยเฉพาะในสมัยกรุงศรีอยุธยา ประมาณปีพุทธศักราช 1893 ได้บันทึกไว้ว่า เมืองพิชัย เป็นเมืองหนึ่ง ในบรรดาเมืองขึ้น16เมือง ของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ลุถึงรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้เสด็จเมืองทุ่งยัง และเมืองสว่างคบุรี เพื่อนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ และพระเจดีย์พระบรมธาตุทุ่งยัง ในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับเมืองพิชัย และเมืองสว่างคบุรีจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น มีความเกี่ยวพันกันอย่างแนบแน่น กล่าวคือ เมื่อทัพหลวงจากกรุงธนบุรีกรีธาทัพขึ้นมาปราบปรามหัวเมืองฝ่ายเหนือและล้านนาทุกครั้ง เมืองพิชัย จะถูกใช้เป็นสถานที่รวบรวมกำลังพล ของเหล่าแม่ทัพขุนศึกตลอดจนไพร่พล อุตรดิตถ์เป็นเมืองเก่าแก่ อีกทั้งเป็นเมืองยุทธศาสตร์เป็นเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยา เดิมทีตัวเมืองอุตรดิตถ์นั้น เป็นเพียงตำบลหนึ่ง ชื่อบางโพท่าอิฐ ขึ้นกับเมืองพิชัย และในสมัยโบราณนั้น การเดินทางตลอดจนการขนส่งสินค้าเพื่อนำมาขายทางตอนเหนือ มีความสะดวกในด้านการคมนาคมทางเดียว คือทางน้ำ และแม่น้ำที่สามารถให้เรือสินค้า หรือแม้กระทั่งเรือสำเภา ขึ้นลงได้อย่างสะดวกจนถึงภาคเหนือตอนล่าง ก็มีแม่น้ำน่านเท่านั้น เรือสินค้าที่มาจากกรุงเทพ หรือกรุงศรีอยุธยา ก็จะเดินทางขึ้นมา และสิ้นสุดที่บางโพท่าอิฐเท่านั้น ด้วยเหตุที่เหนือขึ้นไปจากนี้ แม่น้ำจะตื้นเขินและมีเกาะแก่งมาก ฉะนั้นตำบลบางโพท่าอิฐ จึงเป็นย่านการค้าที่สำคัญในสมัยโบราณ และเป็นท่าเทียบเรือเพื่อขนส่งสินค้าที่สำคัญอีกด้วย การเจริญเติบโตของชุมชนที่เมืองบางโพท่าอิฐนั้น ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว และใหญ่ขึ้นตามลำดับ ลุถึงพุทธศักราช 2430 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริว่า ตำบลบางโพท่าอิฐนั้น ต่อไปภายหน้าจะเจริญเติบโตขึ้น และความเป็นอยู่ของประชาชนจะแออัด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งเป็นเมืองขึ้นของพิชัย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2442 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ย้ายศาลากลางจากเมืองพิชัย ไปบังคับบัญชาที่เมืองอุตรดิตถ์ และให้คงไว้แต่อำเภอพิชัยเก่า ดังนั้นเมืองพิชัย ก็เลยนำไปใช้ที่เมืองอุตรดิตถ์ตั้งแต่นั้นสืบมา เหตุที่ย้ายศาลากลางเมืองพิชัยไปตั้งใหม่ที่เมืองอุตรดิตถ์ก็เพราะว่า เมืองพิชัยนั้นร่วงโรยไป แต่เมืองอุตรดิตถ์นั้นมีผู้คนสัญจร และประกอบการค้ามากขึ้นนั่นเอง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2459 ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มีการจัดการบริหารราชการแผ่นดินและการปกครองแบบใหม่ โดยเปลี่ยนคำว่าเมืองเป็นจังหวัด ดังนั้นเมืองอุตรดิตถ์ จึงเปลี่ยนเป็นจังหวัดตั้งแต่นั้นมา อุตรดิตถ์ แปลว่าท่าเหนือ ซึ่งเป็นคำที่มาจากพยัญชนะสองพยางค์ คืออุตระ ซึ่งแปลว่าเหนือ และคำว่าดิต ซึ่งแปลว่าท่า เมื่อนำมารวมกัน ก็คือความหมายของชื่อเมือง ซึ่งเป็นจุดปลายทางของท่าเทียบเรือขนส่งสินค้านั่นเอง เมืองพิชัยหรือจังหวัดอุตรดิตถ์ในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้ว ยังเป็นสถานที่กำเนิดของทหารเอก แห่งกรุงธนบุรี นามว่า พระยาพิชัยดาบหัก พระยาพิชัย เป็นผู้สำเร็จราชการครองเมืองพิชัย ด้วยคุณงามความดีของท่าน ด้วยความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และการร่วมทำศึกสงคราม เพื่อรักษาเอกราชของประเทศชาติจากการรุกรานของต่างชาติ จึงได้การพระราชทานเครื่องยศเสมอด้วย เจ้าพระยาสุรสีห์ พระยาพิชัย นามเดิมว่าจ้อย เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2284 ณ บ้านห้วยคาเมืองพิชัย ชีวิตของท่านในวัยเด็กนั้น บิดามารดาได้นำฝากเรียนหนังสือที่วัดมหาธาตุหรือวัดใหญ่ในปัจจุบัน เมื่อท่านเจริญวัยมาได้ 14 ปี ได้เกิดเหตุการณ์ชกต่อยกับลูกเจ้าเมืองพิชัย จึงได้หนีออกมาจากวัด เปลี่ยนชื่อเป็นทองดี และได้มันฝึกฝนมวยไทย ตลอดจนศิลปะการป้องกันตัว การฟันดาบจนมีฝีมือ จากนั้นท่านได้เดินทางเสี่ยงโชคผจญภัยไปตามเมืองต่างๆจนเข้าเขตเมืองตาก ในราวปีพุทธศักราช 2305 เวลานั้น ในเมืองตากมีงานถือประเพณี ถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และได้มีการจัดให้มีการรื่นเริงฉลองขึ้น ซึ่งในงานนี้ ได้มีการจัดแข่งขันชกมวยไทยขึ้น ท่านพระยาพิชัย ได้ขึ้นเปรียบมวย และได้รับชัยชนะปราบครูมวยชื่อดังได้ เมื่อความทราบถึงพระยาตาก จึงได้นำมาชุบเลี้ยง และแต่งตั้งให้เป็น หลวงพิชัยอาสา ในปีพุทธศักราช 2308 พม่ายกกองทัพหมายตีกรุงศรีอยุธยาให้แตกพ่าย เพลานั้น พระยาตาก ซึ่งติดอยู่ในวงล้อมทัพพม่า ได้รวบรวมทหารตีทัพหักฝ่าวงล้อมออกมาได้ และไปตั้งมั่นที่เมืองปราจีนบุรี ในขณะนั้น หลวงพิชัยอาสา ได้ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระยาตากอย่างกล้าหาญ กรุงศรีอยุธยา ได้แตกพ่ายต่อทัพพม่า บ้านเมืองได้ถูกเผาทำลายจนพินาศย่อยยับ ผู้คนล้มตายอย่างอเนจอนาถ และถูกกวาดต้อนไปกับเมืองพม่าหงสาวดี พระยาตาก ยกทัพเข้ามาตีเมืองจันทบุรี และซ่องสุมกำลังผู้คน ตระเตรียมเสบียงอาหาร จากนั้นได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ พร้อมมีราชโองการให้ทุบหม้อข้าวเครื่องครัวทิ้งเสีย ก่อนที่จะเดินทางไปทำศึกกับทัพพม่า ที่รักษาการครอบครองศรีอยุธยาในเพลานั้น ลูกปีพุทธศักราช 2310 หลวงพิชัยอาสา ได้ร่วมทัพกับพระเจ้าตากสิน เข้าตีพม่าที่ค่ายโพสามต้น สุกี้ แม่ทัพใหญ่พม่ายอมจำนน กรุงศรีอยุธยาได้รับการกอบกู้เอกราช แต่ด้วยความเสียหายย่อยยับจากการถูกเผาทำลาย เป็นเหตุให้มิสามารถที่ทำการบูรณะ และฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ให้เหมือนเดิมได้ พระเจ้าตากสิน ทรงตัดสินพระทัยที่จะย้ายเมืองหลวงลงไปทางทิศใต้ เพื่อหาชัยภูมิแห่งใหม่สำหรับการตั้งราชธานี และล่องเรือมาจนพบกับตำบลเนินมะกอก คลองบางกอกใหญ่ ซึ่งเห็นว่า มีความเหมาะสมกับการตั้งเป็นราชธานี จึงสถาปนาขึ้นเป็นกรุงธนบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2311 พระเจ้าตากสิน โปรดเกล้าเลื่อนยศหลวงพิชัยอาสา เป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถ นายทหารเอกราชองครักษ์ และทรงให้ยกทัพไปตีเมืองพิมาย ซึ่งในเวลานั้น กรมหมื่นเทพพิพิธ ได้ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ครองเมืองอยู่
ก็คือเรื่องราวของพระเครื่องเมืองอุตรดิตถ์นั่นเองนะครับมาจากชุดนี้เลยชุดสารคดีพระเครื่องเมืองอุตรดิตถ์นะครับนี่หน้าปกเป็นหนึ่งก็เป็นพระอุทองนะครับของกรุทุ่งยงนะครับซึ่งเป็นพระที่มีความงดงามมากสังเกตดูก็จะเป็นศิลปะแบบสุโขทัยนั่นเองนะครับผมถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้ก็ต้องไปหาซื้อได้แล้วนะครับตามแผง DVD ชั้นนำทั่วประเทศสังเกตโลโก้ที่หนึ่งต้องเป็น GM Discovery เท่านั้นนะครับของแท้แหมเอาไปใช้แล้วภาพมันชัดเจนแล้วก็เสียงก็ชัดเจนด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ GM Discovery อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้สารคดีดีๆอย่างนี้มาออกอากาศท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันผ่านทางช่อง 8 TC TV พูดได้นะครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆจาก MTI เครื่องสำอางดีของคนไทยถ้าคิดจะหาคิดจะซื้อก็ต้องคลิกเข้าไปดูได้เลยที่ www.trendyshop.co นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าระบบไฟแสงสว่างตู้ไฟรางไฟก็ต้องไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์หรือที่ www.ebigthailand.com นะครับสามารถที่จะไปคลิกเข้าไปตรวจสอบราคาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยผ่านทางเว็บไซต์นี้เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ของพรีเมียมพรีเมียมเป็นของไฮเทคไฮเทค gadget เยี่ยมๆของเล่นทันสมัยก็ต้องไปที่ www.easybit.co.th นะครับเว็บไซต์ดีๆที่คุณสามารถเข้าไป bid ได้ในราคาเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับรวมทั้งท่านผู้ชมทุกๆคนที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดนะครับพบกับรายการของเราได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง 8 TC TV พูดได้วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนานให้ลูกหลานจดจำ
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ